Hello everyone.
Everyone, Teacher Mo ค่ะ
Teacher พักค่ะ
Teacher ไหมค่ะ
วันนี้ Teacher พัก Teacher โม Teacher ไหม จะมาพูดถึงการเฝ้าระวังตัวเองเมื่อกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระ เรามาออกกำลังกายกันก่อนนะคะ Let's sing a song and dance. Are you ready?
Yes.
Are you ready? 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 Yes, yes, yes. Let's go.
Hey friends, let's wash our hands clean with Pororo. Wash your hands, cha-cha. Wash your hands, cha-cha. Scrub them la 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 cha-cha. Wash your hands, cha-cha. Wash your hands, cha-cha. Scrub them la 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 cha-cha. All together with Pororo. Bubble, bubble. Wash your hands, yeah, squeaky clean. Wash like this, cha-cha. Bubble, bubble. Wash your hands, yeah, super clean. Wash like this, cha-cha. Oh, palms of your hands, let's scrub a dub a dub. Don't forget the back to scrub a dub a dub. All your fingers, underneath your nails, scrub and scrubbing together. Wash your hands, cha-cha. Wash your hands, cha-cha. Scrub them la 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 cha-cha. Wash your hands, cha-cha. Wash your hands, cha-cha. Scrub and squeaky clean together. Oh, so clean. Put on your mask, black or white. Yeah, pretty, pretty. Eddie goes cha-cha. Pororo too. Put on your mask. Yeah, safety, safety. Thank you. Crong goes cha-cha. Oh, put on your mask. Ta-da-ta-ta-ta. Go away, virus. Hiya cha-cha-cha. Poby Crong too. Loopy Petty too. Shiny, shiny together. Good job, guys. Wash your hands, cha-cha. Wear your mask, cha-cha. Together, let's keep it clean and safe. Wash your hands, cha-cha. Wear your mask, cha-cha. Together, keep healthy all the time. Mommy, I love you. Daddy, I love you. We all love, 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 love you. Wash your hands, cha-cha. Wear your mask, cha-cha. Together, keep healthy all the time. Let's keep it clean. Scrub, scrub. Good job, friends. <laughs>
Hello What is your name?
My name is Suko.
Sinuko, where you come from?
I come from ปทุมธานี
Oh no, ปทุมธานี ซินุโกะช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโควิด -19 นะคะ คนที่มาจากพื้นที่เสี่ยง กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร ปทุมธานี นนทบุรี ปทุมธานี ต้องกักตัวอย่างน้อย 14 วันนะคะ ต้องแจ้งอสม.ประจำหมู่บ้านนะคะ ที่สำคัญ ซินุโกะต้องใส่แมสตลอดเวลา พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เว้นระยะห่างนะคะ โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ตูด ตู
ใครโทรมาเนี่ยเบอร์แปลก
ด ตูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันซึรุโกะนะคะ มาจากปทุมธานีค่ะ
อ๋อค่ะดิฉันเจ้าหน้าที่อสมประจำหมู่บ้านค่ะว่ายังไงคะ
ค่ะ ตอนนี้ดิฉันมาถึงแล้ว มาถึงสามแยกป้อมตำรวจแล้วค่ะ ต้องทำยังไงต่อคะ
อ๋อ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปรับนะคะ ไอรอสักครู่นะคะ
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันซึรุโกะค่ะ
ค่ะขออนุญาตวัดไข้ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
อุ้ย คุณมีไข้นะคะ31องศา ฉะนั้นคุณต้องกักตัวก่อนนะคะ14วัน
โอ้โห ตั้ง 14 วันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยซึรุโกะจะทำยังไงคะ จะปฏิบัติตัวยังไง จะต้อง กินจะต้องอยู่ยังไงคะ
มันมีคำตอบค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลย
หากท่านเดินทางไปกลับต่างประเทศในช่วงที่มีการระบาดของไวรัสโควิด -19 หรือเป็นผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ท่านควรจำกัดบริเวณเพื่อป้องกันตัวเองและผู้อื่นดังนี้ ต้องนอนแยกห้องไม่ออกนอกบ้าน ไม่เดินทางไปที่ชุมชน หรือพื้นที่สาธารณะ รับประทานอาหารแยกจากผู้อื่นในช่วงเฝ้าระวังเพื่อความปลอดภัย ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว แก้ว หลอดดูดน้ำ ใช้ทิชชู่ทุกครั้งที่จาม หรือใช้ผ้าปิดปาก โดยให้ปิดตั้งแต่จมูกลงมาถึงคาง หลังใช้เสร็จแล้วให้ทิ้งในถุงพลาสติก แล้วปิดปากถุงให้แน่น และถ้าทำได้ให้แยกขยะติดเชื้อทุกชิ้นรวมไว้ในถุงเดียว หากไม่มีหน้ากากอนามัยหรือกระดาษทิชชู่ ให้ใช้แขนเสื้อปิดปากปิดจมูกเมื่อไอหรือจาม หลังไอหรือจาม ควรทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ สบู่ หรือเจลล้างมือทันที เมื่ออยู่กับผู้อื่นต้องสวมหน้ากากอนามัย และอยู่ห่างจากคนอื่นๆในบ้านประมาณ 1-2 เมตร อย่างน้อยประมาณ 1 ช่วงแขน หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดบุคคลอื่นในที่พักอาศัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆ ทุกคนในบ้านควรล้างมือบ่อยที่สุด เพื่อลดการรับและแพร่เชื้อ ต้องทำความสะอาดบริเวณที่ผู้ป่วยพัก เช่น เตียง โต๊ะ ของใช้รอบตัวผู้ป่วย รวมถึงห้องน้ำ ด้วยน้ำยาโซเดียมไฮโปคลอไรด์หรือน้ำฟอกขาว 5% เฝ้าระวังอาการเจ็บป่วยของผู้ใกล้ชิด หรือสมาชิกในบ้าน ภายในเวลา 14 วัน หลังสัมผัสผู้ป่วย ในระหว่าง 14 วัน หากมีอาการไข้ ไอ หายใจหอบเหนื่อย ให้รีบพบแพทย์ทันที
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราดูคลิปจบไปแล้วโควิด -19 นี่มันน่ากลัวจริงๆเนาะ ต้องอยู่คนเดียว
ใช่ใช่ใช่
ต้องใช้ชีวิตลำพังเนาะ
ต้องอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อน
ใช่
ต้องกินข้าวคนเดียวด้วยอ่ะ
แย่เนาะ
เศร้าจังเลยเนาะ
อ่ะค่ะเด็กๆ teacher จะพาเด็กๆมาท่องคำศัพท์นะคะ Day of the week. Are you ready?
Yeah.
Yes.
Sunday.
วันอาทิตย์
Red color.
Monday.
วันจันทร์
Yellow color.
Tuesday.
วันอังคาร
Pink color.
Wednesday.
วันพุธ
Green color.
Thursday.
วันพฤหัสบดี
Orange color.
Friday.
วันศุกร์
Sky blue color.
And Saturday.
วันเสาร์
Purple color.
เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านทบทวนกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปมาให้ teacher ด้วยนะคะ
ส่งกันมาเยอะๆนะคะ
Teacher รออยู่ค่ะสำหรับวันนี้ Teacher พัก
Teacher ไหม
Teacher โม
ก็ขอลาเด็กๆไปก่อน เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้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 ง See you again next time.
Again to next time. Goodbye.
Goodbye.